สวัสดีตอนเช้า ที่สวนอินทผลัมเนาะ ไป เดินดู เดินดูสวน อินทผลัมทรัพย์โสพล ไป ดูปลาในสระ ผลโซลาร์เซลล์ นี่เราขุดดินออกเพื่อ จะให้เขาเทปูนใส่ เทปูนอม อมเสา กันปลวกเนาะ อืม วัว จะมาออกมามา นี่บอกไปซื้อมาเมื่อวานนี่ เพื่อมันใหญ่เบิดนี่คือสิเป็นป่าเลยเนาะทั้งหก
แป๊บเดียว น้องใสยังเหรอนี่แต่แล้วอยากได้
นี่แหละ นี่แหละ มันจะรกละไหน อืมพูดนะ ตากงตากะไปหาซื้อมา ใส่อันใดเขาเอามาส่งโดยที่บ่ได้รับ
นี่นี่
อู้มันคืออะไรดูสิ มาวางไว้แล้วนี้อาลาดบ่
อ่าเอิ่นออกมาบ่ทัน
เออ ขวดน้ำส้มขวดน้ำส้ม
เห็น
มันต้องเอาไปส่งโรงงานผลิตน้ำส้ม นี่ไงมันเป็นรูปอันนี้อยู่
อ่าน้ำผลไม้อย่างนี้
อืมน้ำนี่ดิน้ำมัน
อ๋อ
พวกโรงงานผลิตน้ำส้มอันที่ คืออยู่บ้านนาจารอำเภอบ้านม่วง
เลมอน
อืมนี่เด้นี่เด้
นี่
นี่เด้
ฝามันสองสั้นก็ดิ
อืมอืมอืม เขาเอามาไว้ให้เราไปแจกนักเรียนบ่ <laughs> เอาไว้นี่ละเขาเอาไปกระแจกนักเรียนผู้ละอันกะ ได้การได้นี่ มันเป็นอันบ่แม่นอันนั้นดอกบ่แม่นของอันที่ อันใส่แนวอันซัวลายดอกก็ดิ <laughs> อืม
ยังวัน
สำหรับใส่น้ำส้มน้ำอะไร ดื่มจิบนะ เวลาแบ่งกินเช่นว่าเราผลิตแบบน้ำส้มคั้นเป็น cooler นะ
อ่า
แบ่งให้เด็ก อืม เออ เป็นไปได้นะ ไม่ได้สั่งมีคนเอามาให้ประมาณเท่าไหร่นี่
อืม
ดูซิประมาณ
แถวแรกมันน่าจะสองแถว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ร้อยแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้า
แถวละห้าสิบ
สองสอง
ตัว ร้อยอยู่นี่ร้อยขวดพอดี อ่ะขอบคุณนะที่เอามาบริจาคให้ <laughs> ถ้าคุณไม่มาเอาคืนก็แสดงว่า
เอามาให้เนาะ
เอามาให้ เพราะว่ามันจะมีห่วงเวลาของมันอยู่ถ้า ถ้าไม่มีใครมารับกลับไปนะ
อืม
อืม ก็แสดงว่าคุณเอามาให้พวกสัน สันก็จะเอาไปแจกเด็กนักเรียนตอนเปิดเทอม <laughs> ไม่ แจกนักเรียน โรงเรียนละหาสิบอันนี่ก็พอดีใจประทูได้เด็ก
อืม